สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อ๋อม สกาวใจโพสต์ไว้แบบนี้ หลังนายกแจงเครื่องบิน MiG 29 ไม่ใช่เรื่องใหญ่ สืบเนื่องจากประเด็นที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีเครื่องบิน MiG 29 กองทัพเมียนมา รุกล้ำน่านฟ้าไทยที่อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ที่มีบางช่วงบางตอนบอกว่าวันนี้ทูตทหารเองก็ได้มีการพูดคุยกันแล้ว เขาก็ขอโทษมา และตัวผมเองก็คุยกันแล้ว นี่เป็นเรื่องที่มองดูอาจเป็นเรื่องใหญ่ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำให้เรื่องใหญ่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกหรือไม่ ซึ่งวันนี้เราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมีอะไรก็พูดคุยหารือกัน สิ่งสำคัญที่สุดคือเรามีสมรรถนะพอเพียงที่จะปกป้องอธิปไตยของเราไว้ได้ แต่วันหน้าก็ต้องดูว่าเรามีความเข้มแข็งทันสมัยเพียงพอหรือไม่ในอนาคต ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกัน และย้ำว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่โต ล่าสุดอ๋อม สกาวใจ นักแสดงพิธีกรสาวแถวหน้าเมืองไทย ได้เปิดใจถึงประเด็นนี้ โดยโพสต์ผ่านอินสตาแกรมระบุข้อความว่า ตอนนี้อยากให้คุณประยุทธ์ขับเครื่องบินไปตีวงเลี้ยวที่ประเทศอื่นบ้างจัง ไม่ใช่เมียนมานะ ย้ายไปบ้านคุณประยุทธ์ซึ่งอยู่ฟรีอยู่แล้ว ไปอยู่ที่อำเภอพบพระจังหวัดตากลองดูค่ะ จะได้เห็นวงเลี้ยวชัดๆ 15 นาที พร้อมระบุแคปชั่นว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อจำนวนมาก ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenyy.com ขอบคุณครับ